เป็นยาดมของคนรุ่นใหม่ยาดมฟินแฮงเจ็ดสิบสามบาท วันนี้ใครกดตะกร้าถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามีจะมีอีกทีสินค้าเราก็จะหมดแล้วจะมีอีกทีอีก อ่าน่าจะอีกสี่ห้าวันสินค้าจะเข้าผมสั่งสินค้าไปอีกหลายแสนชิ้น เพราะว่าอะไร ไม่บอก ทำไมถึงสั่งสินค้าเยอะเตรียมวางขายที่ไหนนะไอ้ไอ้อุ๊ยชอบพูดตลอดเลยเขาก็หมั่นไส้เราไอ้เรามันก็น่าหมั่นไส้ด้วยสิฮ่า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 เอา หมั่นไส้เราเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าอย่าดมหลายแสนชิ้นเอาไปวางขายที่ไหนนะ ดมแล้วสมองโล่งจัง สำหรับใครที่กำลังเครียดอยู่ช่วงนี้ใครมีความเครียดในสมองเอา ฟินแฮงไปดมเลย ก็เรามันหน้าหมั่นไส้อย่างนี้แหละเขาเลยโกรธเขาเลยเกลียดกันหมดทั้งประเทศอ่ะไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ไอ้ตัวบ้า